ถ้าเป็นหนี้แล้วช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันสร้าง ช่วยกันหารายได้เพิ่ม อันนี้รับได้ แต่ถ้าเป็นหนี้แล้วไม่คิดทำมาหาแดกเพิ่ม ไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม รอผัวช่วย รอเงินจากผู้ชายช่วย อันนี้อยู่ไปคบไป มีแต่จะพาเราฉิบหาย ยิ่งหนี้ที่สร้างมาก่อนเจอเรา ยิ่งไม่อยากช่วย กู้มา ยืมมา ใช้กับตัวเอง ใช้กับผัวเก่า คำถามคือ ธุระกูหรือเปล่า ผมมองแบบนี้ครับ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ที่มีหนี้สินติดตัวมา เหมือนได้คนมีลูกติดมานั่นแหละ ต้องยอมรับว่าจะไม่มีอะไร100%เหมือนคนตัวเปล่า เพราะรายได้จะถูกแบ่งไปให้ลูกเขาหรือลูกของเราเช่นกัน กับอีกคน คนธรรมดาธรรมดา แต่ไม่มีหนี้ เหมือนไม่มีลูกติด ต่างคนต่างไม่มีลูกติด อะไรที่หามาได้ด้วยกันมัน100%แต่ทั้งนี้ผมก็มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือทัศนคติ ที่คนคนนั้นมีต่อเงิน อันเนี้ยสำคัญกว่า เป็นหนี้ก็จริง แต่ถ้าคิดวางแผน ตั้งใจจะใช้หนี้ พัฒนาตัวเอง หาอาชีพเสริม เพื่อจะใช้หนี้ รับผิดชอบตัวเอง แบบนี้ไม่นานก็หมดหนี้ และต้องยอมรับว่ามันมีไม่น้อย อีพวกเป็นหนี้ สร้างหนี้สินขึ้นมาเอง แต่พอมีผัวมีแฟน จ้องจะให้เขาช่วย หวังเงินจากผู้ชาย ของเงินผู้ชาย อีพวกนี้อยู่ไปมีแต่ฉิบหาย อีกประเด็นที่ผมจับใจความได้ ราชการกับชาวบ้านธรรมดา ไม่มีหน้ามีตาในสังคม คำนี้เป็นคำที่สังคมไทยแม่งเป็นมานาน ทำไมวะ ต้องมีหน้ามีตาในสังคมด้วยเหรอ ราชการเหรอ ถึงจะเรียกว่าดีกว่า เอาตรงๆนะ สังคมทุกวันนี้ดูดี แต่ไม่ค่อยพอแดกเยอะกว่า ดูธรรมดาไม่มีหน้ามีตาในสังคม แต่มีแดกเยอะกว่า เห็นแต่งตัวดีๆ นั่งทำงานในห้องแอร์ อย่าคิดว่าพอกินนะ ไม่พอ รายได้เงินเดือนไม่เกินแสนกว่า เอาคนใกล้ตัวผมนี่แหละ ลูกพี่ลูกน้องกันสองคนนี้ห่างกันแค่2 ปี คนพี่เลือกสายราชการตามพ่อ คนน้องเลือกทำธุรกิจตามแม่ คนพี่ทำมา 25 ปี เงินเดือน 40,000 คนน้องขายส่งปลานิลปลาช่อน ไปคัดปลาเอง ไปรับซื้อปลาเอง เอามาขายเอง รายได้เดือนเป็นล้าน กำไรเดือนหนึ่ง2-3 แสน ทุกวันนี้คนพี่กู้แหลก มีหนี้สิน2 ล้าน คนน้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ขยายธุรกิจจนรวยหลายสิบล้าน คนหนึ่งไปไหนมีแต่คนเชิญเป็นประธานขึ้นเวที อีกคนตัวเหม็น ไม่มีหน้ามีตาในสังคม วันๆอยู่ตลาดกับบ่อปลา แต่งตัวธรรมดา แต่รายได้หลักล้าน ความคิดเราคือตัวกำหนดการกระทำของเรา การกระทำของเรากำหนดอาชีพ รายได้ และอนาคตเราได้ ได้แฟนเป็นหนี้ไม่เป็นไรนะ ถ้าเขามีทัศนคติที่ดี เดี๋ยวหนี้ก็หมด ได้แฟนไม่มีหนี้สิน แต่ถ้าเขามีทัศนคติที่แย่เรื่องเงิน เดี๋ยวก็เป็นหนี้ ทั้งหมดนี้ไม่มีใครผิดหรือถูก สุดท้าย ท้ายสุด วัดกันที่ทัศนคติ วัดกันที่วุฒิภาวะเป็นหลัก แต่ถ้าถามผม และคิดในมุมผมคนเดียว เลือกได้ผมก็เลือกคนไม่เป็นหนี้ หรือคนไม่มีลูกติดครับ ผมคบกับผู้หญิงเกือบทุกคน เป็นหนี้ทั้งนั้น รายได้น้อยกว่าผมทั้งนั้น ผมไม่ติด ผมไม่ถือ รักคือรัก ขนาดสาวเซเว่นอีเลฟเว่นเงินเดือน 12,000 สาวโรงงานเงินเดือน 15,000 สาวห้างเงินเดือน 18,000 ผมยังรักได้เลย เป็นหนี้ไม่ใช่อาชญากร ไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าใครตาย คนเป็นหนี้ไม่ใช่คนเลวสักหน่อย ก็แค่วางแผนชีวิตพลาดเท่านั้น คนเราพลาดเรื่องนี้ได้ทุกคน เพราะการศึกษาบ้านเราแม่งไม่สอนเรื่องการเงินให้เด็กๆไง เป็นหนี้ตั้งใจหาเงิน ตั้งใจใช้หนี้ พัฒนาตัวเอง หาอาชีพเสริม หารายได้เพิ่ม มีความตั้งใจจริงๆ เดี๋ยวก็หมด
ผมสิริทัศน์ สมเสงี่ยม เจ็บให้จำ ล้มให้ลุก ฝากติดตามต้องติ๊กซิ podcast กด Subscribe ไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ